สวัสดีครับน้านาย family ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ หน้าลานแสดงครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี แม่ เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้น้านาย นะครับจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไป ชมข้างในอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับ นะฮะตอนนี้อาคารพิพิธภัณฑ์ช้างของเรานะครับก็กำลัง รีโนเวทใหม่นะครับก็กำลัง ใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมในการเรียนรู้เรื่องช้างเข้ามาข้างใน ตัวอาคารนะครับและในห้องนะครับที่ จัดแสดง ความรู้เรื่องราวของช้างนะครับให้ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเนาะนะครับโดยใช้ระบบ ระบบสมัยใหม่เข้ามาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวน้านายจะพาเข้าไปชม นะครับแต่ละห้องกันนะครับว่าตอนนี้เขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับผม นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับผม อาคารพิพิธภัณฑ์ช้างหลังนู้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเขาทำอะไร กันบ้างนะครับ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ หาชมก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมท่านใดที่ติดตามช่องน้านายก็ สามารถได้ชมก่อนนะฮะก่อนก่อน ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมนะครับ ความคืบหน้าของการ นะครับปรับปรุงใหม่ของ ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างของโครงการโลกของช้างนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ตอนนี้อุปกรณ์ที่จะเอามาเสริมนะครับจัดภูมิทัศน์ต่างๆก็มาแล้วนะครับ มาข้างหน้าก็จะปลูกต้นไม้ตอนนี้ก็วางสปริงเกอร์นะครับวางท่อน้ำ นะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะจัดสวนใหม่เลย นะครับนี่ทางนี้ก็จะจัดสวนใหม่เช่นเดียวกันนะครับก็ mark จุดไว้แล้วนะครับ สำหรับ ท่อน้ำนะครับ มีหินปลอมครับเป็นไหมหินปลอมนะครับ หินปลอมมีด้วยตอนนี้เรามาถึง ข้างหน้านะครับของอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างแล้วนะครับผม ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้นะครับท่องเที่ยวนะครับ เดินทางเข้ามาชมได้นะครับแต่ในห้องก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับในห้อง ที่จัดแสดง ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับการเรียนรู้ต่างๆยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นงานละเอียดมากครับ เป็นงานที่ต้องใช้ระบบไฟสูงด้วยนะครับเพราะ มีระบบคอมพิวเตอร์วิสามมิติเข้ามาด้วยนะครับผม นี่ โอ้โหนานายก็เพิ่งเดินทางเข้ามาตั้งแต่เขาก่อสร้างนะ ปรับปรุงนานายก็เพิ่งเดินทาง ห้องนี้ครับห้องนี้ กำลังช่างกำลังทำงานนะครับ อืม โอ้ ข้างในเขาทำอะไรบ้างให้ไปดูข้างในครับ ดูแบบแปลนแผน อืม น่าจะพ่นสีนะ นี่ครับผม บรรยากาศข้างในครับ ทางนี้ก็จะเป็นจำลอง นะฮะหมู่บ้านนะครับจำลองบ้าน บ้านบ้านชาวกวยนะครับ จำลองบ้านชาวกวย นี่ นี่จำลองบ้านชาวกวยนะครับผมแล้วก็ มีศาลประกรรมด้วยนะครับนี่มีศาลประกรรมทางนี้นะครับ เป็นการจำลองให้เห็นถึงวิถีชีวิตนะครับการเป็นอยู่ของคนกับช้างการปลูกบ้านบ้านเรือนต่างๆนะครับนี่ วาดเองเลยนะครับนี่มาฝั่งนี้ครับ ช่างเขากำลัง วาดอยู่เลยครับผม นี่ ไม่ไม่ได้ใช้ ไวนิลติดนะครับเป็นการวาดด้วยมือนะครับผม โอ้ อย่าลืมมาให้ได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านที่ติดตามช่องน้านาย family ครับอย่าลืมมา เยี่ยมชมโครงการโลกของช้างเรานะครับผม มาให้ได้นะครับมาให้ได้นะครับเอาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับชมคลิปแล้วก็มาเลยครับอ่ามาเยี่ยม มาชมถึงความสวยงามของ นะครับ โครงการของเราท่านี้ปรับภูมิทัศน์นะครับข้างในเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปครับผมไป ออกจากห้อง ช้างหลวงช้างบ้านใช่แล้วนะครับต่อไปครับนี่มาทางนี้ต่อนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานกัน ทุกวันครับผม ก็ ไม่อยากไปรบกวนช่างด้วยนะครับเราเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกข้างนอกเนี่ยให้ชมกันครับผม ไปดูในห้องนี้ครับตอนนี้ติดฟิล์มหมดแล้วครับ ข้างนอกมองข้างในไม่เห็นเลยครับติดฟิล์มโอ้ฝุ่นเยอะนะครับอันนี้เข้าไปไม่ได้นะฝุ่นเยอะแยะเลยนะฮะมีฝุ่นอยู่ นี่ครับติดฟิล์มไว้แล้วครับติดฟิล์ม ติดฟิล์มดำนะฮะมองไปข้างในห้องนี้จะไม่เห็นอะไรเลยอ่าต้องเข้าไป อ่าอยู่นอกห้องมองไม่เห็นอะไรครับเพราะติดฟิล์มหมดละนี่ต้องไปข้างใน นี่ครับโอ้ อ่ะอีกห้องหนึ่ง ไปต่อครับผม นี่ ตอนนี้ทุกห้องติดฟิล์มดำหมดแล้วครับผม ข้างนอกมองไม่เห็นข้างใน ข้างในมองเห็นข้างนอกนะครับ ไปต่อ ไปฝั่งด้านซ้ายต่อครับผมอ่าด้านซ้าย อุปกรณ์การช่างเยอะนะครับผมท่านนักท่องเที่ยวที่ช่วงนี้เดินทางมาก็อย่าเพิ่งเข้ามานะครับผม อุปกรณ์การก่อสร้างเยอะนะฮะแต่เข้ามาได้นะครับแต่ต้องระวังด้วยนะฮะต้องระวังด้วย นะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ ก่อสร้างต่างๆนะครับ เพราะว่าเยอะนะครับ ช่าง ก็ปฏิบัติหน้าที่ทุกวันนะครับ เราสามารถเข้ามา ในพื้นที่ได้นะครับแต่เดิน นะเดินตาม จุดที่เขาให้เดินนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง mark จุดไว้นะครับผม mark จุด mark จุด นี่ฮะผมเอาให้เห็นคร่าวๆนะครับของ ของความเคลื่อนไหวนะฮะของ อาอาคารพิพิธภัณฑ์ช้าง นะครับของ โครงการโลกของช้างเรานะครับว่า นะครับอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับ นะฮะนักท่องเที่ยวเข้ามาชมได้ไหมครับเข้ามาได้ครับเข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพใน มุมต่างๆนะครับเนี่ยอย่างพีระมิดเนี่ยมุมเนี่ยพีระมิดสามเหลี่ยม เนี่ยเราถ่ายรูปมุมนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีทางเดินซอกแซกนะครับ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับอากาศเย็นนะฮะไม่ร้อนนะนะครับผม นี่แหละคือ โครงการโลกของช้างนะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นะครับที่รังสรรค์ออกมาให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของ ช้างสุรินทร์นะครับแหล่งท่องเที่ยว ที่ หมู่บ้านช้างเราที่มีการเลี้ยงช้างเยอะที่สุดมากที่สุดในโลกนะครับ อ่ะทางนี้ทางนี้ก็ ปรับปรุงอยู่นะฮะนี่เนี่ยเป็นที่พักของช่างนะฮะอ่ะเราไม่ไป รบกวนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ทางจะซอกแซกนะครับนักท่องเที่ยวที่มาครั้งแรกอาจจะงงหน่อยการเดิน นะครับเข้าในอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างนี่ก็ มันจะมีทางเข้าทางออกเยอะนะครับ อันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วยครับผม ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากนะนี่ ไดโนเสาร์โดน สตาร์ฟไว้นะครับนี่ พันด้วยพลาสติกนะฮะ โอ้โหตัวตัวสูงมากนะตัวสูงจริงๆ ตัวใหญ่สมจริงครับนี่ raptor raptor ครับไดโนเสาร์นะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ อืมหมู่บ้านช้างก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับผม ตัวใหญ่มากเลย นี่ raptor ตอนนี้ก็พันด้วยพลาสติกไว้นะฮะกันฝุ่นกันอะไร เหมือนจริงมากครับเหมือนจริงมากเด็กๆชอบแน่นอนครับนี่ เด็กๆชอบแน่นอน เด็กก็น่าจะตื่นเต้นนะครับสูง สูงเท่าช้างเลยครับผมสูงประมาณสองเมตรนะฮะ สูงประมาณสองเมตรนะครับนี่ หมู่บ้านช้างก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับผม โอ้โห เด็กๆแถวบ้านยังไม่รู้นะฮะว่าตรงนี้มีไดโนเสาร์นะฮะตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้าชมนะฮะ ยังไม่บอกใครว่ามีไดโนเสาร์ ถ้าบอกว่ามีไดโนเสาร์นี่มาเต็มเลยแหละอีกหน่อย ป่ะเรามุดหางไดโนเสาร์นะครับ หางนี่ท่วมหัวนะหางท่วมหัวนะ นี่ท่วมหัวเลยนะครับ ไดโนเสาร์นี่สูงประมาณกี่เมตรครับจ๊ะ สองเมตรไหม
ครับประมาณสองเมตร
ประมาณสองเมตรเนาะนี่ไดโนเสาร์มีกี่ตัวครับนี่
ไม่เห็นเขาเอามาตัวเดียว
ตัวเดียว
แน่เอามาอีกครับ
อ๋อ ไว้ในห้องนี้เนาะ
ครับ
โอเคฮะ เด็กๆยังไม่รู้นะถ้าเด็กบ้านเรารู้นะโอ้
น่าจะมาอีกครับ
เออ บอกแน่นอนครับแน่นอนยังเขาไม่เคยเห็นนะ เขาไม่เคยเห็นว่า ไดโนเสาร์เป็นยังไงเคยแต่ไปเที่ยวที่อื่น นี่ไปเจอที่บ้านตัวเองก็น่าจะตื่นเต้นอยู่เด็กน้อย โอเคครับเดี๋ยวเราออกจาก พิพิธภัณฑ์ช้างไป นะครับผมอ่าให้เห็นให้เห็น ถึงความเคลื่อนไหวนะครับผมนะครับมาเที่ยวมาชมได้นะครับที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างโครงการโลกของช้าง Elephant World นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับอบจสุรินทร์ครับจัดให้เลยนะครับผม สวยงามสวยงามจริงๆครับอันนี้ได้เห็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับแต่คลิปก็อาจจะนานๆหน่อยฮะลงทีเนาะนะครับไปตามวันเวลานะครับนานๆจะไม่มีการตัดต่อนะครับว่าเริ่มต้น ก่อนเสร็จหลังเสร็จไม่ไม่ครับคือตามไปแต่ละแต่ละแต่ละคลิปเลยครับ นี่ออกแล้วนะครับออกจาก พิพิธภัณฑ์แล้วก็จะเจอนี่เลย ลานแสดงช้างของเรานะครับแล้วก็ทางเข้าโครงการ นะครับแล้วก็หอชมช้างหอชมวิว นะฝั่งนู้นเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็จัดภูมิทัศน์ จัดปลูกต้นไม้ ดอกไม้ต่างๆครับรับรองว่าสวยแน่นอนครับ อลังการแน่นอนนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับมาเที่ยวหมู่บ้านช้างครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับหมู่บ้านช้างเลี้ยงใหญ่ที่สุดในโลกครับกับโครงการ Elephant World นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้น้าหน่ายก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ นะอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผม แล้วพ้อกันเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็สุขสุขคนครับพี่น้อง